เพื่อนๆที่กำลัง diet นะคะ ก็สามารถที่จะอร่อยไปกับวุ้นนมโอ๊ตฟรุตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน วันนี้นะคะก็มีเมนูน่ารักน่ารักมาฝากกันอีกแล้ว คือน่ารักแบบน่ารักจนใจเจ็บจนรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเก็บเอาไว้ไม่อยากกินล้อเล่นล้อเล่นคือกินได้นะคะทุกคน เมนูนี้ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของผลไม้สดแล้วก็มีส่วนผสมของตัวนมโอ๊ตด้วยนะคะ เพื่อนๆที่กำลัง diet นะคะ ก็สามารถที่จะอร่อยไปกับเมนูนี้ได้เช่นกันนะคะ กับเมนูวุ้นนมโอ๊ตฟรุตตี้ค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกของเรานะคะ นมโอ๊ตนะเดี๋ยวเราเทใส่ลงไปในหม้อเลยตามด้วยน้ำเปล่าหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมผงวุ้นลงไป ก็เดี๋ยวค่อยๆโรยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักเอาไว้ 10 นาทีนะคะ พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเติมเกลือป่นใส่น้ำตาลลงไป จริงๆ น้ำตาลนะคะ สามารถแบบปรับได้ตามชอบเลยนะคะเอาขึ้นเตาเลย แล้วคนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้เจ้าตัวนมโอ๊ตเนี่ยเขาไหม้นะคะ มาค่ะ ก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราเติมกลิ่นวานิลากันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นกลิ่นวานิลาธรรมชาตินะคะ มีส่วนผสมของกลิ่นวานิลาสกัดจากธรรมชาติในปริมาณสูงมากๆเลย เวลาที่เราเอาไปใช้ทำขนมนะกลิ่นมันจะแบบหอมตีปึ้มหอมตีปึ้มขึ้นหน้าเลยค่ะ แค่ใช้ปริมาณนิดเดียวเนี่ยแต่กลิ่นมันแบบหอมสะใจมากค่ะ จะใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ มาทีนี้เดี๋ยวรอให้ส่วนผสมเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาหั่นผลไม้กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะมีรสสตรอเบอรี่ มีส้ม แล้วก็มีเลมอนนะคะ แบ่งส่วนเจ้าตัววุ้นที่เราต้มไว้เนี่ยออกเป็น 3 ส่วน แล้วเดี๋ยวเราเอามาแบ่งใส่กลิ่นต่างๆกันนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่ของ McCormick ตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใส่นะคะทุกคน เพราะว่าช่วยเพิ่มกลิ่นความหอมให้กับตัวขนมของเราได้อย่างมากเลยนะคะ หอมมาก เติมสีผสมอาหารสีชมพูลงไปนิดนึง ไปกลิ่นส้มนะคะ กลิ่นส้มที่แบบดีมากอะใส่สีผสมอาหารผสมให้เป็นสีส้มนะคะ และสุดท้ายของเรานะคะ กลิ่นเลมอนนะ กลิ่นเลมอนหอมชื่นใจ โหหอมมากอะสีผสมอาหารสีเหลือง ทีนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะตักลงพิมพ์ของเรากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเอาส่วนนี้เนี่ยไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัว หรือว่าจริงๆวุ้นเนี่ยวางไว้อุณหภูมิห้องข้างนอกก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็เซตตัวแล้วนะคะ เซตตัวเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการแต่งหน้ากันดีกว่าทำอะไรก่อนดีอะสตรอเบอรี่ละกันนะ เติมส้มแมนดารินลงไปอีก สุดท้ายนะคะ เป็นส่วนของเลมอน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัววุ้นนมโอ๊ตฟรุตตี้ของเราสีสันน่าทานมาก เรายังสามารถนำ McCormick เนี่ยมาแต่งกลิ่นรสชาติของเมนูได้อีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้เบเกอรี่หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ อีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาแบบเมนู diet ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ ฝากติดตาม Sino Cooking Club กันด้วยนะคะ ครั้งหน้าเป็นเมนูอะไรก็ฝากรับชมกันด้วยค่ะไปแล้วค่ะ